ส่วนมากก็มีแต่ช้างตกงานทั้งนั้นนะครับ บางคนมาจากพัทยากันก็ทยอยเริ่มกลับบ้านกันเต็มเลยนะครับ แน่ ยกขาเป็นจังหวะนึบ นึบ แล้วก็นึบแน่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ยกขาเป็นจังหวะ นึบ นึบ แล้วก็นึบ มาถูกใจเขาละเออ
Memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this.
ส วัสดีครับผมเดี่ยวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาเยี่ยมมาเยียน พ่อใหญ่ซีดอคำแสนนะครับ ตอนนี้ก็ออกมารับงานอยู่วังทะลุ นะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนว่าง่ายแล้วชุมชนใน ไอ้พวกตกงานกันนะครับ ตรงนี้นี่แหละครับ ไอ้พ่อใหญ่ซีดอคำแสนก็ อยู่ด้านหน้าผมนี่แหละครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณซับใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ เข้ามาติดตามขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเยี่ยมเบิ่งชุมชน ช้างตกงานกันนะครับ เสียงลมอาจสิแห้งแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าลมแห้งเหลือเกินนะครับ ตอนนี้อยู่วังทะลุกันนะครับ บางคนก็ดูนะครับ พาช้างอาบน้ำอาบหยังกันนะครับ เพราะว่า อีกสักครู่ก็สิได้เวลาเดินทางกลับกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่ม จะ ได้เวลาเลิกงานของเขาแล้วนะครับ ตรงนู้นก็จะมีเขามารับแขกนะครับ ขึ้นช้างขึ้นหยังกันนะครับ เที่ยวละร้อยนะครับได้ยินข่าวสอบถามควานอิมมานะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าบรรยากาศ ไอ้พวกช้างตกงานเขาอยู่กันแบบใดบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องอาบน้ำนะครับ ขึ้นแต่ละตัวบางตัวก็ ขึ้นแค่เครื่องเดียวสงสัยจะหนาวนะครับ <laughs> เบิ่งทรงแล้ว ส่วนพ่อใหญ่ซีดอเป็นลายสุดท้ายนี่นะครับ อยู่นี่ พ่อใหญ่ซีดอคำแสน รู้สึกว่าอาการขาที่เจ็บ ควานอิมบอกให้ฟังก็อืมน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นตามลำดับ นะครับ ตอนที่มาณตอนนี้เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับตอนนี้ บ่ต่ำกว่าสามสิบเชือกแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเขากำลังจะ พา แขก เล่นน้ำนะครับนี่เอาช้างลงน้ำเบิ่ง ส่วนมากก็มีแต่ช้างตกงานทั้งนั้นนะครับ บางคนมาจากพัทยากันก็ทยอยเริ่ม กลับบ้านกันเต็มเลยนะครับ นะครับกำลังลงเล่นน้ำกัน แต่ละตัว สนใจก็แวะเวียนเข้ามา เที่ยวมาขี่ช้างกันได้นะครับณตรงนี้วังทะลุ นะครับนี่ นี่ครับวังทะลุนะครับนี่ แขกก็เริ่มมาเที่ยวมาหยังกันแล้ว นะครับเบิ่ง ไอ้นี่ก็จะเดินรอบเดียวนะครับเอาออกไปถนนแล้วก็วนกลับเข้าป่า นะเข้าป่ามา ลงน้ำ มองโดยตาเปล่าตอนนี้นะถึงอยู่แล้วครับประมาณสามสิบ เชือกนะผมว่า อาทิตย์ที่แล้วผมมายังบ่ทันถึง บ่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตามที่ผม มองและก็สัมผัส นะครับ พาแขกลงเล่นน้ำแล้วตอนนี้ อืมพ่อใหญ่คำแสงกันเล่นแต่ดิ้นเว้ยโดนคนพ่อใหญ่ อืมแต่ละตัว ลมแห้งอาจอยากจะขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้โล่งนะครับมื้อนี้ก็ลมแห้งเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับพาช้าง ลงเล่นน้ำนิดนึงนะครับถ้าลงหมดก็บ่ได้ครับเดี๋ยวแขกเปียกนะครับ นี่ก็ แม่นหรือเปล่านะ รีสอร์ทหรือเปล่าจำ บ่ค่อยได้นะครับ แต่ละตัวก็เล่นน้ำกันแล้ว ถือว่าเป็นการสนับสนุนการ ไอ้สนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็สนับสนุนไอ้ ควานช้างที่ตกงานณตอนนี้กันด้วยนะครับบ่ต่ำกว่าสามสิบเชือก นะครับ ถือว่า เป็นเรื่องดีนะครับ เสร็จสับขึ้นกับ อ่ะ ตอนนี้ได้ได้เวลาของพ่อใหญ่ ได้เวลาอาบน้ำแล้วครับ พ่อใหญ่คำแสน กินไม่หยุดไม่หย่อนนะ วันนี้ตาอิมพกแป้งมาด้วยนะครับ <laughs> เตรียมคัดให้เลย อาบน้ำกลับบ้านกัน ใจเย็นใจเย็นนิ่งไว้นิ่งไว้พ่อใหญ่ เดี๋ยวพาอาบน้ำ นู่นครับเบิ่งเลยนับแต่ละตัวนะครับนู่น บ่ต่ำกว่าสามสิบนะครับนู่นเบิ่งได้เลย นะครับ ฟังนู่นก็อีกหลายนะครับอยู่ในป่าในอย่างในคลองกันเต็มเลยนะครับ ไปพ่อใหญ่อาบน้ำ พ่อใหญ่ใช้เดียวเลยเพราะว่าบ่มีไผกล้าลงน้ำ <laughs> เพราะว่าเป็นสร้างสีดอนะครับ เขาจะรู้และเข้าใจกันนะครับ เขาอันนี้นะครับเขาเก่งนะครับ
ไปพ่อใหญ่ไป เดี๋ยวมารอรับชมครับพ่อใหญ่คำแสนจะอาบน้ำให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมละนะฮะ มาแล้วครับตอนนี้กำลังมากำลังเดินทางมาแต่อาจจะย้อนบางเทื่อก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่า ตะเวนอยู่ด้านนู้นนะครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากมาแล้วพระเอกของเราพ่อใหญ่คำแสน เห็นไหมครับเขาต้องหลีกทางให้ตัวเดียวนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวใหญ่นะครับ อาบน้ำเสร็จสับเด้อ
เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ไปแล้วพ่อใหญ่ไปแล้วจัดเต็มพ่อใหญ่วันนี้ มีแป้งพร้อมนะครับ เลยคัด ให้เขา ส่วนมากจะหากินแต่ตรงนี้พ่อใหญ่ นู่นเล็กๆนู่นไปไปเล็กๆเลย เนี่ยแหละครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนของเรา ได้เวลาอาบน้ำละ เดี๋ยวควานอินก็จะเอาแป้งขัดให้นะครับเพราะว่า เราพก มาอยู่มื้อนี้ บ่ย้านน้ำเลยนะครับ <laughs> บ่กลัวหนาวเลยลงไปลึกเลยมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งกันจะมุดหรือเปล่า จะมุดหรือเปล่า จะมุดหรือเปล่ามุดแล้ว เสร็จสับต่อไปก็เป็นการถู นี่แหละครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับเพราะว่าตอนนี้ เป็น ช่วงของ ช้างตกงานมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมบอกบอกนะครับประมาณสามสิบเชือกได้นะครับที่อยู่บริเวณวังทะลุ นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเข้ามา เที่ยวมาขี่หลังช้างกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นให้อาหาร นะครับ มีทุกอย่างนะครับตรงนี้ ก็เริ่มด้านหลังนี่ก็เริ่มทยอยลงมาอาบน้ำกันนะครับเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับเสร็จธุระไปหนึ่งวัน ครับนี่ นู่นส่วนพ่อใหญ่ของเราก็มุดดำมุดโพอยู่ ขัดให้อย่างดีเลยมื้อนี้ มีแป้งขัดให้อย่างดีเลย มาแล้วมาแล้วหนึ่งเชือก ไปไป บ้านนี่หัวใจวายตายหมดครับ ว้า แต่ละตัวว้า จัดเต็ม เป็นชุดเป็นชุดกันเลยครับ <laughs> แต่ละตัวเอาแล้ว พ่อใหญ่สีดอคำแสนนู่นอยู่กลางแม่น้ำเลยนู่น นี่ครับแต่แต่ละตัวเริ่มทยอยกันลงมาอาบน้ำนะครับเตรียมกลับบ้าน เยอะนะครับ ทีละรอบนึงไง วันนี้อาบกันเต็มเลย เบิ่งกันเอาเองนะครับเสือกใดเป็นเสือกใด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ไอ้ตรงนู้นก็ เสือเหลืองนู่นก็ ไอ้นายกนะครับเรามากำกับดูแลให้ณตรงนี้นะครับ นายก นี่แหละครับมื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เสือกใดเป็นเสือกใดกะบ่รู้นะครับ บอกตรงผมรู้แค่เชือกเดียวแค่นั้นแหละณตรงนี้จะมี ไอ้พายคำแสนแล้วก็ไอ้สีดอคำแสนแล้วก็ รีซอร์นะครับ ที่มาอยู่ตรงนี้ จัดเต็มเลยครับแต่ละตัว ต้องมีความชำนาญนะครับบางคนนี่ต้องมีความชำนาญนะครับ เดี๋ยวตกสั่งนะครับ
จัดเต็มไปเลยครับแต่ละตัว เสร็จสับ พ่อใหญ่คำแสนลายสุดท้ายอีกแล้วนะครับ สงสัยจะชอบ นี่ครับเสร็จสับนะครับ
ขาดแพร่สานะครับพ่อใหญ่สงสัย มือหลังต้องพก แพร่สามาซะแล้วยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับกวนอิมจัดการให้อย่างดีเลยนู่น ตอนนี้เดี๋ยวอาบเสร็จก็จะเดินทางกลับกันนะครับ เพราะว่าเสร็จภาระไปหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็มาใหม่นะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนเข้ามารับชมกันได้นะครับพ่อแม่พี่น้องสนใจขี่ช้าง หรือว่าให้อาหารก็ณตรงนี้มีบริการให้นะครับถือว่าสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ สนับสนุนควานนะครับที่ตกงานด้วยนะครับ โอ้ตาอิมบ่ทันนี่ขึ้นเลยนะครับตาอิมยัง คัดให้อยู่เลย ยังบ่ทันหมดนะครับกำลังทยอยกันลง เยอะนะครับนู่นเพียบไอ้คำแสนขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เกือบ บ้วย โอ้โหดำ หมึกมาเลยสวยงามเลยนะครับนู่น เสร็จสับเสร็จสับ ก็มากับเขา ตัวเล็กก็มากับเขา โอ้เก่าเบิ่งเก่า เขายกขา แน่ ยกขาเป็นจังหวะนึบ นึบ กระดึบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
นึบ นึบ กระดึบ <laughs> ยกขาขึ้นนะครับ เหมือนกับกลัวหนาวเหมือนกันนั่นน่ะ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งหาแม่แล้ว นี่ก็ตกงานเหมือนกันนะครับเหมือนเขาเล่นนะครับ มาถูกใจเขาละดู จัดเต็ม ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก เหมือนกันจะเล่นนานขนาดไหนตัวเล็กนู่น มุดอยากมุด อยากมุดอยากเล่น อยากมุดอยากมุด ต้องมีความดูแลนะครับหมดดูแลเนี่ยเดี๋ยวเตลิด นู่น <laughs> มาถูกใจเราเลย มาแล้วมาแล้ว ต้องมีความดูแลนะครับปล่อยบ่ได้ ปล่อยไปเดี๋ยวเตลิด เสร็จสับแล้วตัวเล็ก กลับบ้านได้ ไปแล้วไปแล้วผมมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับตอนนี้ก็มารับงานอยู่วังทะลุนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจากอาการที่เจ็บขากันเริ่ม จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเบิ่งลักษณะท่าทางที่เขาย่างนะครับ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ เรื่องอาหารก็ช่วงนี้ก็ถือว่า โอเคสำหรับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เขามาเยี่ยมมารับชมกัน ขอบคุณหลาย ๆสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณซับใหม่ๆด้วยนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับมื้อนี้ก็ได้ลำลาไปเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจะพาไปทางไหนต้องรอรับชมกันนะครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ